การที่จะดำรงตนอยู่ได้อย่างสงบสุขนั้น สิ่งสำคัญยิ่งคือการใช้ปัญญาส่องดูให้เห็นว่าสิ่งใดควรประพฤติ สิ่งใดควรละเว้น สิ่งที่เป็นประโยชน์นั้น มักจะนำมาซึ่งความสุข ความเจริญ และความสงบ เป็นสิ่งไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เป็นไปเพื่อการเกื้อกูล มักเกิดจากจิตที่เป็นกุศล มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ส่วนสิ่งที่เป็นโทษนั้น ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ความเสื่อม และความเดือดร้อน สร้างความเบียดเบียนแก่ตนเองและผู้อื่น มักเกิดจากจิตที่เป็นอกุศล มีโลภ โกรธ หลง ปัญญาเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทาง เมื่อเห็นเหตุการณ์ ควรหยุดพิจารณาไตร่ตรองเสียก่อน อย่ารีบร้อนตัดสินใจ หรือกระทำการใดๆ ด้วยอารมณ์ที่ขาดการพิจารณา ฝึกฝนการใช้ปัญญาอยู่เสมอ แล้วจะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสติ และนำไปสู่หนทางอันประเสริฐ